สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะฮะในวันนี้เราจะมารีวิว patch อีเวนต์กลางเดือนที่ 9 กันนะครับ ในที่สุดอีเวนต์ก็เข้ามาแล้วนะฮะ อีเวนต์ เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์กันก่อนแล้วกันนะ อีเวนต์ ที่มีชื่อว่า
二人との距離を縮めるには
เรื่องหนักใจ
どうすればよいでしょうか。
ของยูเฟเมีย
そういえば
ยุทธการไดเอท
お姉様が私のお腹を
ลดน้ำหนักนะครับ
ลดน้ำหนัก
ก็จะเป็นอีเวนต์กลางเดือนที่มีเนื้อเรื่องให้ฟัง
そうだ、ダイエットを理由にすれば。
นะครับ ก็คือมันจะมีเนื้อเรื่องให้เล่นประมาณ8เรื่องนะครับ8ตอนนะ แล้วก็มีด่าน battle ให้เล่นประมาณ6ด่านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีภารกิจให้ทำนะครับ ซึ่งภารกิจเนี่ยก็จะเป็นการเล่นในเรื่องให้หมด เล่น เก็บดาวให้ครบ เก็บดาวแต่ละด่านให้ครบประมาณ18ดาวก็จะได้ของทั้งหมด ก็จะมีคิวเอาไว้อัพพวกหุ่นยนต์จี้4ดาว อันนี้สำคัญสำหรับผมนะ มีเพชรให้ด้วย มีเพชรประมาณ 1,000 เพชรนะครับ ก็คือรวมทั้งหมดนะ รวมทั้งหมด 1,000 เพชรนะฮะ ทีนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ว่า
お姉様の騎士である
ฟาร์มของยังไง
ギルフォード卿やダールトン将軍と距離があるように感じます。
การจะฟาร์มของอีเวนต์นี้เนี่ย จำเป็นต้องลงด่าน Expedition นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ด่าน Expedition ตอนเนี้ย ในวันแรกของ patch ที่มาเนี่ยยังเล่นไม่ได้นะ เราต้องรออีเวนต์เข้ามาก่อนนะครับหมายถึงตัว หลัง4ทุ่มนะครับ หลัง4ทุ่มของวันนี้ หลัง4ทุ่มของวันที่8กันยายนเนี่ย ก็จะได้เล่นแล้ว ก็คือในวันที่9ตอนเที่ยงคืนของญี่ปุ่น ก็จะเป็นวันที่8กันยายนตอน4ทุ่มเราก็ได้เล่นแล้วนะครับ ซึ่งจะมี3ด่าน นะ แต่ตอนนี้เรายังเล่นไม่ได้นะครับ โดย รายละเอียดอีเวนต์ก็จะคล้ายๆกับ Night of Round นะครับ ถ้าคุณใช้ตัวละคร อีเวนต์ ตัวละครอีเวนต์ของ Sport Event เนี่ย จะไม่เสียคอร์สอะไรเลย
プレゼントボックスに何か届いているようですね。
ก็คือเอามาเล่นอีเวนต์นั่นเองนะครับ ทีนี้
見に行ってみませんか？
เราไป shop ก่อนเนาะ shop อยู่ไหนเรามาดูกัน shop เนี่ยก็จะมีอันนี้คือของอีเวนท์ที่เราต้องหานะ ก็คือลูกสักหลาดหรือลูกเทนนิสนะ ก็จะมีของอีเวนต์ให้แลก ก็คือมีตัวละครที่เป็นตัวแรกอีเวนต์นะครับ ก็จะเป็นยูฟี่3ดาวนะครับ ที่เป็นตัวละคร แรกอีเวนต์นะ เป็นตัว limit ทีนี้เรามาดู skill กันนะครับ แต่ ดู skill ก่อนก็ได้นะครับ skill จะทำงานทันทีเมื่อลงสู่สนามนะครับ ก็ จะทำการผลักศัตรูออกไป 3 ช่อง ที่อยู่ในระยะ แสดงว่าเดี๋ยวเราดูก่อน ตัวนางเหมาะกับระยะไกล ก็คือให้ขับหุ่นระยะไกลที่ กว้างๆ เราก็จะได้ใช้ skill และ skill แรกเนี่ยเป็นการผลักศัตรูออกไปเลยสู่ระยะ มันจะเหมาะกับ arena หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าเล่น arena ได้ แล้วก็เล่น challenge ได้ด้วย แล้วก็ น่าจะเล่นได้ทุก content นะ แต่ว่าที่มีผลสุดคือ arena นะครับ เท่าที่ผมนึกออกนะ ต่อมาก็จะเป็น skill ที่2เนี่ยคือลด cost ตัวเอง 3 แต้ม เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้ cost ของตัวยูฟี่คือ 5 ถ้า ผมไม่แน่ใจว่ามันลดเลยหรือเปล่า ถ้าลดก็จะเหลือบวก2แล้วก็ลดของ อะไรนะ ของกลุ่มเฉพาะ sport event นะครับ ก็จะเป็น อีก 2 แต้ม ตัวยูฟี่นี่จะเท่ากับบวก0หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ต้องรอได้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นสายผลักตัวละครออกไปว่ะ สายผลักหุ่น อารมณ์เหมือนประมาณว่าลงปุ๊บเนี่ย มันจะมีลมพัดให้ตัวละครปลิวออกไป3ช่อง อารมณ์ประมาณนั้น อันนี้ที่ผมเข้าใจนะ ทีนี้เราไปดูตัวละครกาชากัน ตัวละครกาชาเนี่ยผมก็ได้แอบไปดูเซิร์ฟๆนิดหนึ่งแหละ
プレゼントボックスに。
ว่า skill เป็นยังไงนะฮะ skill ตัว โคเนเลียหน้าตู้4ดาวนะครับ ก็ดูจาก status ก็เลือดเยอะอยู่นะ แล้วก็โจมตีระยะไกลนะครับ โจมตีระยะไกลแล้วก็มี defense นิดหน่อยนะฮะ ทีนี้เรามาดูกัน skill แรกเนี่ยเหมือนยูฟี่เลยนะครับ แต่ยูฟี่นี่คือแค่ผลักอย่างเดียว แต่อันเนี้ยคือลงสู่สนามปุ๊บผลักศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะยิง ออกไป3ช่อง นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในระยะยิงไหม หรือว่าผลักศัตรูทุกตัวที่อยู่ในสนาม อันนี้ไม่รู้ ต้องลองเอามาเล่นดูก่อน แต่ว่าถ้าเกิดผลักศัตรูออกมาสู่สนามทั้งหมดเนี่ย ค่อนข้างโกงนะ แต่เอาไว้ค่อยว่ากันนะครับ โอเค ทีนี้มันมีแถมด้วยว่าแจกคอร์สอีก14แต้ม เดี๋ยวนะ เองเป็นตัวแจกแต้มเหรอ ตัวแจกแต้มตอนนี้มีเจเรเมียที่ให้เยอะสุดก็ 25 แต้ม แต่อันนี้คือกรณีเวล 99 แล้วนะ เวล 99 ก็จะ 14 แต้มเลยเหรอ 14 แต้ม แล้วก็เป็นตัวรี cooldown ตัวเองได้ไวด้วย น่าจะประมาณ 30 วิหรือเปล่า 30 วิหรือ 20 วิ ต้องสุ่มให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้ไม่ว่ากัน ถือว่าเป็นตัวละครที่มาแปลกนะฮะ ถือว่ามาแปลกพอสมควร ต่อมาก็เป็นกิลฟอร์ด3ดาวที่เป็นชุดกีฬานะ กิลฟอร์ด3ดาวเลือดเยอะเหมือนเดิม defense พอมี โจมตีแรง น่าจะโจมตีแรงที่สุดใน บรรดา Guild Forge แล้วนะ โอเคเรามาดู skill กัน skill แรกเนี่ยคือ เมื่อกำจัดศัตรูได้1ตัว จะทำการเพิ่ม defense ให้ตัวเอง 35% ในระยะเวลา 17.5 วินาที เดี๋ยวนะ ตัวเองเป็นสายทำลายล้างทำไมเพิ่ม defense น่ะ แล้ว defense 35% มันเพิ่มเท่าไหร่เองอะ เพิ่ม100แต้มเองมั้ง เพิ่มแค่100แต้ม แล้ว skill ที่2 เมื่อลงสู่สนาม 3 วินาทีแรก ทุกๆ 20 วินาที จะทำการลดความเสียหายที่ตัวเองได้รับ 0.75 เท่า ในระยะเวลา 20 วินาที เป็นตัวลดความเสียหายได้ ที่ตัวเองได้รับ อันนี้ผมมองว่าเอาไว้เล่นกับ arena นะ เพราะว่า arena เนี่ย มันถ้าเกิดตัวแรกๆที่ตีแรงแล้วลดความเสียหายได้อะน่าจะมีประโยชน์อยู่นะ เอาไว้เล่น arena นะ ผมไม่แน่ใจว่า content หลักอย่างเนื้อเรื่อง challenge มันจะเอามาเล่นได้หรือเปล่า แต่คิดว่าเล่นได้แหละ เป็น Guild Forge ที่น่าสนใจอยู่นะครับ โอเค ก็ รายละเอียดอีเวนต์ก็จะมีเพียงเท่านี้ จริงๆมันมี อีกรายละเอียดหนึ่ง แต่ว่า เอาไว้ในคลิปหน้านะฮะ
プレゼントボックスに何か届いているようですね。見に行ってみませんか？
มันจะมีไอ้ที่ข้อมูล เก็บข้อมูล เก็บแบบสอบถามนะ ซึ่งเมื่อเรากดลิงก์ไปแล้วเนี่ย เราจะได้ไอ้ตัวกาชาฟรี แต่เราต้องใส่ข้อมูลให้หมด อย่างเช่นพวกอีเมล รหัสผู้เล่นนะครับ หมายถึงรหัสของเกมเนี้ยที่เป็น ID ประจำตัวนะครับ ก็แค่นั้นเอง นะ ส่วนที่เหลือยังไม่รู้ เพราะว่าเอาไว้ทำข้อมูลในคลิปหน้าแล้วกัน โอเค ถ้าถามว่าโคเนเลียจำเป็นไหม ตัวแจกแต้มเลยนะ ถ้าเกิดคุณมีตัวนี้เนี่ย คุณจะเล่นเกมง่ายขึ้น แบบ 20% อะ <laughs> ตัวแจกแต้มเลยนะ คุณไม่จำเป็นต้องมีตัวไหนอีกแล้วอ่ะ <laughs> อันนี้ผมมองอย่างนี้เลยนะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคอร์สของโคเนเลียมันใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อน โคเนเลีย แป๊บนึงนะ โคเนเลียมี 5 แต้มนะครับ ในกรณีเวล 99 และการที่จะเล่นได้สมบูรณ์แบบเนี่ย ต้องมียูฟี่อยู่ในทีม เพราะว่ายูฟี่จะช่วยลดอีก 2 แต้ม แล้วก็จะมี ไอ้ตรงเนี้ย 14 แต้ม ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ผลักศัตรูที่ว่าเนี่ย มันต้องอยู่ในระยะยิงไหม หรือว่าผลักศัตรูทุกตัวเลย อันนี้น่าสนใจนะ ว่าจะไม่สุ่มนะ <laughs> แต่ก็ต้องสุ่มซะแล้วสิ มา สุ่มเลยละกัน ไปเลย ถ้า หมากตัวพิเศษมา เป็นสีทอง แล้วเป็นชุดซีโร่ ผมมีลุ้น ผมได้กิลฟอร์ด
チェックだ。
เห็นแล้ว ผมได้กิลฟอร์ด น่าจะใช่ นี่ไง
姫様、
มั่นใจโคตรๆ
全力で挑ませていただきます。
น่าจะได้กิลฟอร์ดอีกตัวแน่เลยว่ะ
最近、姫様の運動に付き合うことが増えた。相手として足らぬことがないようトレーニングをしている。
KL นะฮะ ไม่ใช่ กิลฟอร์ดอีกตัวไหม นั่นแหละ
姫様、
เวล 70 ยังไว
全力で挑ませていただき。
โอเค ผมก็ ประมาณนี้แหละ คืออีเวนต์มันจะมีเล่นแค่นั้นนะฮะ แล้วก็เราต้องรออีกวันหนึ่งในการเล่นฟาร์ม ลูกเทนนิสนะฮะ รายละเอียดอีเวนต์ก็จะมีเพียงเท่านี้ ส่วนเรื่อง arena เดี๋ยวค่อยทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน แล้วก็จะมีทำ แบบสอบถามนะฮะ ที่เป็นที่เก็บแบบสอบถามแล้วเราจะได้ตั๋วกาชาเพิ่มอีก1ใบนะ ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เอาไว้คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ